มันเป็นความฝันเลย สินค้าอาหารที่เราพัฒนาขึ้นมาทำยังไงให้มันได้ขาย เป็น Product ที่มันแชมเปี้ยน ใครอยากจะกินสินค้าตัวนี้ก็ต้องนึกถึงสินค้าเรา
อาหารเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ อาหารช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง สมบูรณ์ สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ จากอดีตที่มนุษย์หาอาหารด้วยวิธีการล่าสัตว์และเก็บเกี่ยว สู่การทำเกษตรกรรม และเพื่อเพียงพอต่อความต้องการ อุตสาหกรรมอาหารจึงเข้ามามีบทบาทอย่างมาก โดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เข้ามาช่วยพัฒนาปรับเปลี่ยนวัตถุดิบอาหาร ให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ปลอดภัย มีปริมาณมากเพียงพอ คงคุณภาพที่ดีสม่ำเสมอ และผู้ที่จะมาทำหน้าที่ดูแลพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารให้กับเรา นั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์การอาหารนั่นเอง
ชื่อรัติกรเสาคำ ตำแหน่งตอนนี้คือเป็นผู้ชำนาญการบริหารอาวุโส ด้านพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ นะคะทำงานอยู่ที่บริษัท CP RAM ค่ะ
คุณรัตติกร เสาคำ นักวิทยาศาสตร์การอาหาร ผู้ชำนาญการบริหารอาวุโส ด้านการพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์แห่งบริษัท CP RAM จำกัด
ปัจจุบันนี้ค้าปลีกอาหารพูดถึงแล้วเนี่ยมีความสำคัญกับประเทศเรามากรายได้เป็นอันดับ2ประเทศนะคะ มูลค่าประมาณสัก3ล้านล้านบาทแล้วค่ะ ซึ่งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่อุตสาหกรรมอาหารจะเกิดขึ้นได้ จะต้องมาจากนักวิทยาศาสตร์การอาหารเท่านั้น แต่ถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะแปรรูปหรือว่าทำให้มีมูลค่ามากขึ้น ตรงนี้ก็ทำให้ประเทศหรือว่าอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมีมูลค่าที่มากขึ้น ยังไงก็แล้วแต่ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์การอาหารในช่วยในการที่จะคิดค้นแล้วก็ดัดแปลงหรือว่าแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล่านั้น
วิทยาศาสตร์การอาหารเป็นการใช้หลักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาดูแลพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารตั้งแต่เรื่องของความปลอดภัยโภชนาการ การวิเคราะห์ทางประสาทสัมผัสและเคมีอาหารนักวิทยาศาสตร์การอาหารจึงมีหน้าที่ตั้งแต่เป็นผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารใหม่ๆออกแบบกระบวนการผลิตเลือกบรรจุภัณฑ์ศึกษาอายุเก็บรักษาประเมินผลความนิยมของผู้บริโภคตลอดจนตรวจสอบทางเคมีและจุลชีววิทยาของอาหารเพื่อให้อาหารคงสภาพคงคุณค่าและมีคุณสมบัติที่ดีเหมาะสมต่อการบริโภคที่สุดเพราะอาหารคือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกายของทุกคนนักวิทยาศาสตร์การอาหารจึงต้องให้ความสำคัญตั้งแต่การเก็บเกี่ยวการแปรรูปการผลิตและบรรจุภัณฑ์ในการเก็บรักษาจนกระทั่งผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆส่งต่อไปถึงมือผู้บริโภคในที่สุด
ถ้าพูดถึง รองศาสตราจารย์วิชัยหฤทัยธนาสัน จะไม่มีใครไม่รู้จักท่านเผอิญพี่กรณ์เป็นลูกศิษย์ท่านด้วยนะคะแล้วก็ซึ่งถ้าในแง่ของนักพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยถือว่าอาจารย์วิชัยเป็นต้นฉบับเป็นต้นแบบ แล้วก็สอนลูกศิษย์ซึ่งมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็เอาหลักสูตรหรือว่าเอาวิธีการสอนของอาจารย์นะไปสอนต่อเนื่องกันแล้วก็อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของพี่กรณ์นะคะเพราะอาจารย์จะเป็นนักคิดนักค้นคว้าแล้วก็นักพัฒนา แล้วก็เป็นคนที่สามารถจะประสานในแง่ของวิชาการกับในแง่ของธุรกิจได้เป็นอย่างดี ถ้าในแง่ของอุตสาหกรรมอาหารนะคะ นักวิทยาศาสตร์การอาหาร มันเป็นความฝันเลยสินค้าอาหารที่เราพัฒนาขึ้นมาได้ทำยังไงให้มันได้ขาย อย่างเอาทุกวันนี้ อุ้ยสินค้าเราทำออกมาได้ขายในร้านเซเว่นอุ้ยรู้สึกว่ามันเท่อะนะคะสมมติว่าเพราะว่าอะไรเพราะเซเว่นนี้คือมองดูว่ามันเหมือนกับเป็นสถานที่หรือว่าเป็นร้านค้าที่สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่แบบไปที่ไหนก็เจอแล้วก็มันสะดวกที่จะต้องซื้อแล้วก็อร่อยจริงๆนะคะนั่นคือในแง่ของนักวิทยาศาสตร์การอาหารสามารถจะพัฒนาสินค้าเนี่ย ให้สามารถที่จะขายได้ เรามีความภูมิใจอะค่ะแล้วก็สินค้าพอมันขายได้แล้วก็มันเป็นลักษณะว่าเป็น product ที่มันแชมเปี้ยนนะหรือใครอยากจะกินสินค้าตัวนี้ก็ต้องนึกถึงสินค้าเราอันนี้ก็จะเป็นความใฝ่ฝันหรือว่าความภาคภูมิใจของนักวิทยาศาสตร์การอาหารค่ะ พี่เป็นคนต่างจังหวัดนะคะระดับมัธยมจบจากมงฟอร์ตวิทยาลัยหลังจากนั้นพี่ก็เอนทรานซ์พี่จบปริญญาตรีพี่ก็เรียนต่อปริญญาโทเลยคณะอุตสาหกรรมเกษตรคือที่ food science ที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยเกษตรถือว่าเป็นต้นตำรับหรือต้นจุดกำเนิดของวิทยาศาสตร์การอาหารที่แรกซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากเรียน food science นะแต่เราก็ยังมองไม่เห็นชัดว่าถ้าเราจบไปแล้วเนี่ยเราจะไปอยู่ส่วนไหนของอุตสาหกรรมอาหารนะคะก็ยังนึกไม่ออกแต่พอเขาได้ไปเรียนแล้วค่ะก็จะเห็นภาพยิ่งขึ้นว่าการที่เรียน food science จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะเพราะ food science เลยเนี่ยมันจะมีในส่วนที่เราเรียกว่าเป็น product development เรียกว่าการพัฒนาอาหารซึ่งตรงนี้พอเข้าไปแล้วปุ๊บเราจะรู้ว่าทำยังไงให้ food science มันเป็นระดับ commercial ให้ได้ ทำออกมาวิจัยอาหารแล้วก็ค้าขายได้ไม่ใช่แค่วิจัยแล้วอยู่ในห้องแลบหรือว่าอยู่ในแค่มหาวิทยาลัยนั้นในส่วนที่พี่เรียนนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัว พัฒนาผลิตภัณฑ์ในส่วนของ food science วิทยาศาสตร์การอาหาร ผลงานที่พี่มีความภูมิใจแล้วรู้สึกว่าในชีวิตของการเป็นนักวิทยาศาสตร์การอาหารเนี่ยเราคิดค้นพัฒนาสินค้าออกมาแล้วเมื่อเรานำไปเสนอหรือว่าส่งประกวดที่ไหนแล้วมันได้รางวัลอย่างเงี้ยค่ะตัวหนึ่งที่เราได้มาเนี่ยคือของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติจะเป็นตัวที่เราเรียกว่าตัวเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวชื่อมันเหมือนกับไม่น่าจะได้เนาะแต่ว่าตอนนั้นคือมันอาจจะเป็นเพราะว่านวัตกรรมแห่งชาติเขาก็พยายามจะเขาให้ concept มา คุณต้องใช้วัตถุดิบในประเทศอะไรเพื่อเขาต้องการจะส่งเสริมเรื่องของ ราคาข้าวอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ต้องการที่จะจูงใจให้กับเกษตรกรในบ้านเราอย่างเงี้ยว่าถ้าคุณทำออกมาแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขยายผลมาเป็นอุตสาหกรรมได้นะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็คิดออกมาว่าคนไทย ทุกเช้าส่วนใหญ่นึกอะไรไม่ออกกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะขณะเดียวกันอ้าวถ้าเป็นเบอร์เกอร์มันเป็นอะไรที่เท่อีกแล้วอ่ะกินเบอร์เกอร์แล้วมันดูเท่ดูทันสมัยจังเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยเอามา match กันประกอบกับตอนนั้นก็คือพอเราเอาเสนอ concept นี้ไปเสนอกับทาง เซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งเขาก็เป็นจุดกระจายสินค้าแล้วก็คนก็เข้าเยอะนะคะเขาก็สนใจเพราะเขามี concept ตอนนั้นว่าอิ่มสะดวก เขาอยากได้สินค้าที่เขาเรียกว่า on the go คือลูกค้าหยิบ ให้จะเวลาไปชำระเงินเคาน์เตอร์อุ่นเวฟให้ลูกค้าถือไปกินไปขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องการ concept อย่างนั้นซึ่งมัน match พอดีนะคะตัวนั้นเป็นตัวที่เราภูมิใจมากแล้วก็ได้รางวัลของปี 2555 นะคะ คืออย่างที่บอกค่ะว่าการแข่งขันมันสูงมาก เนื่องจากว่าอาหารน่ะคนน่ะเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องกินข้าวก็ได้ อาหารทดแทนมันเยอะอะพวกเบเกอรี่แซนด์วิชตอนนี้มีข้าวปั้นออกมา คือไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องหรือข้าวปั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นอาหารทดแทนกันได้ นั่นคือจะเห็นว่าค้าปลีกการแข่งขันมันสูง สิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือว่า เรา คู่แข่งก็เยอะ ตอนนี้ของนักวิทยาศาสตร์การอาหารสมัยใหม่นะคะไม่ได้อยู่เฉพาะในห้องแลบหรือในโรงงานละ คุณน่ะต้องไปขายของเองด้วย เพราะฉะนั้นคือพี่กับทีมอะค่ะ ยังไงก็แล้วแต่เมื่อคุณพัฒนาอาหารมาใหม่อย่างเงี้ย คุณต้องไปคุยกับลูกค้า คุยกับเซเว่นเลยว่าข้าวปั้นตรงเนี้ยชิมแล้วยังไง เขาบอกว่ายังไม่โอเคเราไม่รออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ต้องเอามาเสนอเลย เพราะว่าอะไรถ้าเราช้าเขาของคนอื่นแน่ๆ
อาหารเป็นปัจจัยสำคัญที่คนทั้งโลกต้องการ แต่ปัจจุบันพบว่าประชากร 1 ใน 8 ของประชากรโลกที่ยังคงอดอยากหิวโหยอยู่ นักวิทยาศาสตร์การอาหารจึงมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอาหารของโลก และนี่คือผู้คิดค้นบรรจุภัณฑ์และวิธีการถนอมอาหารที่สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภาวะขาดแคลนอาหารของโลก และสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้คนมาแล้วมากมาย
นักวิทยาศาสตร์การอาหารจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคืออันแรกคือคนที่พัฒนาอาหารไปเลย แต่อีกส่วนคือนักวิจัยเชิงลึกเขาจะทำงานคู่กัน นักพัฒนาอาหารบอกว่าเขาอยากจะทำข้าวปั้น ไส้แซลมอน โอเค นักวิทยาศาสตร์การอาหารที่เป็นพัฒนาผลิตภัณฑ์เขาจะต้องรู้แล้วล่ะ ไส้แซลมอนย่างซีอิ๊ว ในเมืองไทยหรือในญี่ปุ่น อันไหนอร่อยที่สุดแต่ขณะเดียวกันนักวิจัย ก็จะต้องไปศึกษาต่อว่าตกลงคุณจะต้องใช้ข้าวญี่ปุ่นพันธุ์ไหน แล้วคุณต้องใช้ปลาแซลมอนแอตแลนติก <laughs> นอร์เวย์อะไรอย่างนั้นเลยนะเพราะนั้นคือมันจะสองส่วนมันจะแยกกัน เราจะต้องชิมกันก่อน เราชิมแล้วอร่อยเวลาชิมเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์การอาหารอย่างเดียวสมัยนี้ ไม่ทำงานโดดเดี่ยวค่ะ ต้องเอาโรงงานกับการตลาดมาแม้กระทั่งวิศวกรรมมาชิมด้วยกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในแง่ของการผลิตต้องอาศัยพวกนี้ พอชิมเสร็จแล้วปุ๊บเราว่ามันใช่ แล้วเราก็ออกไปคุยกับลูกค้าในวันรุ่งขึ้นเลย ไปกับการตลาด นะคะ ชิมลูกค้าบอกว่าโอเค เราถึงจะกลับมาต่อยอดว่าโอเคงั้นนักวิทยาศาสตร์การอาหารเนี่ย จะต้องขยายวิธีการผลิตยังไงทำให้ได้ข้าวปั้นวันละ100,000 ชิ้น นักวิทยาศาสตร์การอาหารที่ดีนะคะต้องเขาเรียกว่าต้องกินเป็นรู้ว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยไม่ใช่ว่ากินอะไรก็อร่อยไปหมดหรือไม่อร่อยเลยนะคะคือต้องกินให้เป็นและชิมให้เป็นคราวนี้เนี่ยส่วนในเรื่องของการที่ว่าเราจะมีความรู้ความชำนาญว่าจะต้องทำอาหารให้เป็นด้วยทุกอย่างเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักทั้งหมดเพราะเราสามารถที่จะ ไปปรึกษาเชฟหรือว่าผู้ชำนาญการคนอื่นๆได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า นักวิทยาศาสตร์การอาหารต้องมีความรอบรู้นะคะแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้กว้างยังไงก็แล้วแต่นักวิทยาศาสตร์การอาหารที่อยู่ในส่วนของพัฒนาอาหารเขาต้องมีพื้นฐานของเป็นคนที่ช่างคิด นะคะมีช่างคิดช่างทดลองพอลองแล้วก็อยากชิมแล้วก็ลองทำไปเรื่อยๆมีความคิดที่จะทำอะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็ผสมผสานขึ้นมาอันนี้จะเป็นคุณสมบัติของนักวิทยาศาสตร์การอาหารที่ทำงานทางด้านพัฒนาอาหารโดยเฉพาะเลยค่ะ ปกติแล้วนักวิทยาศาสตร์การอาหารนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าจะทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารก็ได้หรือจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเริ่มต้นจากโรงงานอุตสาหกรรมอาหารก่อนและสักระดับหนึ่งที่มีประสบการณ์ที่คิดว่าโอเคแล้วถึงจะไปออกประกอบธุรกิจตัวเองแต่ก็มีบ้างแต่ถือว่าไม่เยอะนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์การอาหารที่อยู่กับโรงงานอุตสาหกรรมอาหารส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มจากระดับจูเนียร์เลยนะคะแต่ นักวิทยาศาสตร์การอาหารสามารถจะเติบโตเป็นผู้บริหารได้โดยที่คุณไม่ต้องไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกทางด้านบริหารจัดการขอให้คุณมีความรู้ความสามารถในวิชาชีพของตัวเองก็สามารถจะเติบโตในสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารได้คือสามารถเป็นระดับนู่นได้เลยกรรมการผู้จัดการอะไรอย่างนั้นแต่ก็จะเป็นในสายของการพัฒนาอาหารหรือเป็นในสายของงานวิจัยค้นคว้านักวิทยาศาสตร์การอาหารนะคะยังสามารถทำงานได้ต่อไปเรื่อยๆดูแล้วเหมือนจะไม่มีอายุขัย <laughs> ตราบใดที่เรายังมีความรู้ความสามารถนะคะเต็มที่เลยในอยู่สายบริหารอาชีพของนักวิทยาศาสตร์การอาหาร ได้ถึง60อายุถึง60ปีหลังจากนั้นเราก็สามารถจะเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงงานอุตสาหกรรมอาหารทั่วๆไปได้หรือแม้กระทั่งเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆได้ อันนี้ก็ยังมีอยู่ให้เห็นอยู่เป็นตัวอย่างอยู่ทั่วไปนะคะ ข้อดีอย่างที่บอกว่าเติบโตในสายอาชีพตัวเองถึงระดับบริหารได้เลยโดยที่ไม่มีข้อจำกัดว่าคุณต้องไปศึกษาบริหารเพิ่มนะคะ ค่าตอบแทนถือว่าใช้ได้ ดีกว่าถ้าในแง่ของ ranking นะคะ ถ้าของประเทศเราอันดับ1แพทย์ อันที่2ทันตแพทย์ ถ้าในแง่ของอุตสาหกรรมอาหารถือว่าเป็นรองก็แค่วิศวะเท่านั้น แต่ว่าค่าตอบแทนถือว่าระดับสถาปนิกเป็นระดับ4ของประเทศนะคะ ถือว่าใช้ได้ งานนักวิทยาศาสตร์การอาหารถือว่าเป็นงานที่ไม่น่าเบื่อไม่จำเจ มันมีการได้คิดค้นในการคิดพัฒนาใหม่ๆอยู่อย่างเรื่อย จะไม่เหมือนกับงานที่เป็นแบบทางด้านต้องอยู่ผลิตโรงงานอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ขนาดนั้นนะคะ ช่วงที่เราเริ่มใหม่ๆก็ยอมรับว่าค่อนข้างจะแบบโอเวอร์ไปนิดนึง ตั้งหน้าตั้งตาทำอะไรไปอย่างเงี้ย แต่พอสักระยะหนึ่งเราอาจจะเป็นเพราะเรื่องทีมงานเราเข้มแข็งขึ้น เราก็แบบโอเคจัดสรรได้ ทำให้การใช้ชีวิตของเรากับการทำงานเนี่ยไม่ค่อยเป็นประเด็นมากนักนะคะ เราก็ยังจัดสรรไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงได้ แต่การทำงานของเราเนี่ยเราก็ยังยึดว่าเราต้องมีการสร้างผลงานยังไงแค่นั้นเอง ยังต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ชื่อนายธนทรวังสุขสันต์ครับ ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 ครับ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เริ่มแรกแล้วผมเป็นคนที่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ตั้งแต่ตอนเด็กๆ ผมคิดว่าพอถึงเวลาเอนทรานนะผมก็หาคณะที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ แต่ว่าพอเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนแล้วมันก็เป็นฟิสิกส์เคมีชีวะแยกไปใช่ไหมครับ ก็ดูเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะจริงจังกับวิทยาศาสตร์ไปหน่อยก็เลยหาอะไรที่แบบว่าเป็นสายประยุกต์อะครับ food science นี่ก็เป็นคณะที่ได้ยินมาตั้งแต่ประมาณเด็กๆแล้วครับ ก็เลยคิดว่าอาหารก็เป็นอะไรที่สำคัญครับกับคนกับอะไรอย่างนี้เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการวิจัยเกี่ยวกับอาหารก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับก็เลยเลือกครับ
สำหรับคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก็มีทั้งหมด 6 ภาควิชานะคะ ก็จะมีภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ภาควิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์ ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ ภาควิชาเทคโนโลยีการบรรจุและวัสดุนะคะ ภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร และภาควิชาสิ่งทอค่ะ สำหรับภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารเนี่ยนะคะ เราก็ผลิตบัณฑิตใน2สาขานะคะ ก็คือสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร และก็สาขาวิศวกรรมอาหารนะคะ ซึ่งทั้ง2สาขาเนี่ยค่ะ เราก็จะเน้นการประยุกต์ใช้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะในการผลิตอาหารให้มีคุณภาพความปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมค่ะถ้าสำเร็จการศึกษาในด้านวิทยาศาสตร์การอาหารแล้วนะคะก็สามารถจะไปทำได้หลายๆอย่างนะคะส่วนใหญ่บัณฑิตของเราเนี่ยก็จะไปทำงานอยู่ในภาคเอกชนนะคะโดยไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงงานในประเทศหรือว่าโรงงานในต่างประเทศก็ได้นะคะ นอกจากนั้นยังสามารถไปทำงานในหน่วยงานของภาครัฐนะคะอย่างเช่นในอย.นะคะในกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ไปทำได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี นิสิตบางคนนะคะที่สามารถไปพัฒนาแล้วก็สามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งออกนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่าวัตถุดิบเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ในช่วงปีที่1นะคะก็จะเป็นวิชาพื้นฐานนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์เคมีชีวฟิสิกส์แล้วก็มีวิชาพื้นฐานอื่นๆนะคะพอเข้าปี2นะคะเราก็ยังต้องเรียนวิชาพื้นฐานบางส่วนนะคะแล้วก็จะเริ่มเรียนวิชาเฉพาะมากขึ้นนะคะตัวอย่างอย่างเช่น ในเรื่องของวิชาที่เกี่ยวกับวัตถุดิบนะคะ ส่วนประกอบหรือส่วนผสมของอาหารนะคะพอมาปี3นะคะก็จะเรียนวิชาที่เป็นหลัก ในการแปรรูปหลักในการผลิตมากขึ้นนะคะอย่างเช่นในเรื่องของเคมีอาหารการวิเคราะห์อาหารนะคะในเรื่องของจุลชีววิทยาอาหารความปลอดภัยอาหาร หลักการแปรรูปหลักการใช้วิศวกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของกฎหมายอาหารอีกด้วยนะคะ พอปีที่4นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นวิชาเลือกเฉพาะนะคะซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของแต่ละบุคคลนะคะตัวอย่างวิชาเฉพาะอย่างเช่น วิชาเทคโนโลยีผักและผลไม้เทคโนโลยีเบเกอรี่เทคโนโลยีขนมหวานเทคโนโลยีอาหารแช่แข็งนะคะเทคโนโลยีการผลิตน้ำผลไม้นะคะซึ่งเด็กๆก็จะได้มีโอกาสในการที่จะ ลงไปปฏิบัติจริงนะคะใช้เครื่องมือแล้วก็ ปฏิบัติเหมือนกับที่อุตสาหกรรมปฏิบัติค่ะนอกจากนั้นนะคะใน ปีที่3นะคะในช่วงภาคฤดูร้อนเนี่ยนะคะนิสิตยังได้มีโอกาสที่จะไปฝึกงานในโรงงานอุตสาหกรรมจริงนะคะเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า200ชั่วโมงนะคะซึ่งเป็น requirement ของในหลักสูตรด้วยนะคะส่วนในปีที่4นะคะนอกจากจะเรียนวิชาเลือกเฉพาะแล้วนะคะ ทั้งภาควิชายังมีกิจกรรมพิเศษนะคะซึ่งเราเรียกว่ากิจกรรมโครงการฝึกงานเบเกอรี่นะคะซึ่งนิสิตปีที่4ทั้งหมดเนี่ยนะคะจะช่วยกันนะคะตั้งโรงงาน เบเกอรี่ผลิตคุกกี้เค้กบราวนี่นะคะซึ่งให้เวลาทั้งหมด 2 สัปดาห์นิสิตจะต้องทำทุกอย่างเหมือนกับโรงงานจริงๆ บริษัทจริงๆนะคะมีการแบ่งเป็นฝ่ายผลิต ฝ่ายควบคุมคุณภาพ ฝ่ายบัญชี ฝ่าย warehouse ฝ่าย Marketing นะคะแล้วก็ต้องขายสินค้า ในระยะเวลา 2 สัปดาห์นะคะรายได้เนี่ยก็จะไปสนับสนุนกิจการของนิสิตกิจการของภาคนะคะมาปรับปรุงในเรื่องของการเรียนการสอนค่ะ
ถ้าสนใจที่จะเรียนเกี่ยวกับคณะนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยต้องเรียนสายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มา ก็สอบเข้าก็คือจะเป็นเน้นวิทยาศาสตร์ เคมี คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษเงี้ยค่ะก็คือเป็นวิชาที่เราต้องเตรียมตัวทั้งหมดเลยค่ะ
ก็ในการเตรียมตัวนะคะ นอกจากจะเตรียมอ่านหนังสือนะคะในรายวิชาที่จะต้องนำมายื่นแล้วนะคะ ก็อยากจะให้เตรียมตัวดูในเรื่องของรายละเอียดช่องทางการสมัครวันที่เอกสารอะไรให้พร้อมนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีในเรื่องของ ทักษะนะคะซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์การอาหารจะต้องมีนะคะอย่างเช่นในเรื่องของความเป็นผู้นำนะคะ จะต้องมีความรับผิดชอบนะคะจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะและที่สำคัญภาษาก็จะต้องดีด้วยก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวให้มีทักษะเหล่านี้นะคะแล้วก็ อย่างหนึ่งก็อยากจะให้สำรวจให้แน่ใจว่าเราชอบในสาขาวิชาที่เราเลือกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการเรียนเนี่ยถ้าเราได้เรียนในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักเราจะมีความสุขในการเรียนมากๆค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร สถาบันที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้ครับ ภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาควิชาเทคโนโลยีทางอาหาร คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาอุตสาหกรรมอาหาร มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ภาควิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆ ที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญาครับ
คืออย่างที่บอกว่าน้องเขาต้องรู้ตั้งแต่ตอนที่เขาเรียนละว่าเขาอยากจะทำนักวิทยาศาสตร์การอาหาร และพี่ก็บอกว่าตั้งใจเรียนให้ได้คะแนนดีๆคือสติปัญญาพี่กรว่าคนที่เรียนวิทยาศาสตร์การอาหารสติปัญญาโอเคเพราะเขาคือรองจากแค่แพทย์เองเพราะฉะนั้นขอแค่ตั้งใจแล้วก็รับผิดชอบ ทุ่มเทในการเรียนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะเหมือนกับทำพื้นฐานให้เราแน่นน่ะเพราะเวลาเรามาทำงานนักวิทยาศาสตร์การอาหารคุณรู้ไหมว่าอย่างเช่นใบกะเพราอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่ที่บ้านใบกะเพรามาเด็ดเด็ดผัดเลยแต่ถ้าทำเป็นโรงงานทำยังไงใบกะเพราหลังแช่แข็งหรือว่าหลังเวฟเนี่ยมันยังต้องเขียวสดอยู่และยังหอมอ่ะตัวนี้แหละมันต้องใช้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเราตรงนี้คือเพราะนั้นคือเวลาน้องเขาทำอาหารปุ๊บเขาจะต้องนึกออกทันทีว่าที่เขาเคยเรียนมานะมันจะต้องใช้ตรงจุดไหนที่ต้องเอามาใช้แล้วมันสามารถจะลดระยะเวลาในการพัฒนาสินค้าของเขาได้ ความภาคภูมิใจของความเป็นนักวิทยาศาสตร์การอาหารของพี่ เราได้สร้างสินค้าใหม่ขึ้นมาแล้วมันมียอดขาย top five พี่สามารถจะสร้าง Product Unique หรือว่าใครกินอะไรกินข้าวจะต้องนึกถึงสินค้าของเราเป็นต้นแบบของวิธีการพัฒนาอาหารนะคะว่า ใครก็อยากจะเอาเราเป็นแบบอย่างหรือต้นแบบเพราะฉะนั้นคืออยากจะพัฒนาอาหารให้มันได้อร่อยได้หลากหลายหรือว่าได้เร็วเขาก็อยากจะมาดูแสดงว่าเราก็คือเราอาจจะมีอะไรที่มันเป็นข้อดีและเขาอยากจะเห็นว่าเอ้ยเราทำยังไงให้มันได้ขนาดนี้น่าจะเป็นสองเรื่อง ปรัชญาของพี่นะ พี่คิดอยู่เสมอว่าพี่เป็นเจ้าของ CP พี่ <laughs> คิดอย่างนี้เสมอเพราะว่าพอเราคิดว่าเราเป็นเจ้าของเราจะทำทุกอย่างเพื่อเหมือนกับเป็นของเราเองอย่างเงี้ยคืออันนี้คือสิ่งที่พี่คิดมาตลอดว่าพี่เป็นเจ้าของ CP เอ๊ะหรือทำยังไงแบบเพื่อให้แบบว่ามียอดขายเพิ่มเงี้ยคือจะมันอยู่ในสายเลือดแล้วเราก็พยายามจะสอนคนรุ่นใหม่ประมาณอย่างนี้ด้วยอันนี้คือถ้าถามพี่ปรัชญาในการทำงานนะแต่ว่าอันนึงคือจะต้องไม่ละเลยในเรื่องของการ balance ชีวิตส่วนตัว เพราะว่า คือจริงๆแล้วมันเหมือนอัตโนมัติอ่ะพี่คิดว่าทุกคนอาจจะเป็นนะ พอเราอยู่กับมันมากๆพอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราต้องการมันเหมือนต้องมีสวิตช์ปิดเปิดอ่ะ เราต้องหาให้เจอว่าสวิตช์ปิดเปิดของเราอยู่ตรงไหน
อาหารคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจให้อิ่มเอม เราทุกคนจึงต้องการบริโภคอาหารที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการ ในฐานะผู้ที่คอยดูแลพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร นอกจากความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้ได้อาหารใหม่ๆแล้ว นักวิทยาศาสตร์การอาหารยังต้องดูแล เอาใจใส่ ให้ความสำคัญในทุกกระบวนการผลิตตั้งแต่ในระดับไร่นา จนกระทั่งผลิตภัณฑ์นั้นถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจ ให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์การอาหารอย่างเต็มภาคภูมิ